สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนาชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถมาใหม่เข้ามานะครับ ท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางเราเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็นะครับ ส่งรถนะครับ Toyota นะครับ Sport Cruiser โฟร์ Wheel คันนี้นะครับให้กับลูกค้าอำเภอนะครับพิมายจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับ สภาพรถนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ล้างทำความสะอาดนะครับ นะครับ ประมาณนี้เลยให้ดูสภาพนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เราอาจคันนี้อาจจะไม่ได้ถอดซักนะครับผมนะครับ รถมันถือว่าสะอาดดีอยู่นะครับ นะครับ นี่ให้ดูนะครับภายใน คันนี้มี book service ด้วยนะครับ กระป๋องสียังอยู่นะครับ book service เปลี่ยนของเหลวให้นะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เฟืองท้าย น้ำมัน เกียร์โฟนะครับ แล้วก็เพลาหน้าอีกหนึ่งตัวนะครับ นะครับ ก็ล้างแล้วก็สวยอยู่นะครับ อาจจะไม่สะอาดเงาวับนะครับ ถ้ากับรถใหม่นะครับ แต่ว่ารถมือสองสภาพนี้ผมว่าหายากอยู่นะครับ สภาพนี้รับรับรองว่าหายากนะครับ ก็มีน้อยนะครับ อาจจะมีแต่มีน้อยนะครับ นี่ครับก็ถือว่าสวยนะครับ นะครับ ไม่อายใครแน่นอน สีสันสวยงามนะครับ ขัดสีไฟหน้าแล้วสวยนะครับ ให้ดูห้องเครื่องเราก็ล้างมาประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ไม่ได้ล้างนะ ให้มันสะอาดหรือเงาวับขนาดรถใหม่นะครับนะเพราะรถมันเก่าไปแล้ว มันก็ใช้งานมันก็จะนะครับล้างได้เท่าที่เราล้างนะครับ แล้วก็นะครับ ถ้าเราฉีดแรงดันมากเกินไปนะครับ เครื่อง common rail มันอาจจะทำให้รถ นะครับ มีปัญหา นะครับ มีปัญหายังไงนะครับ อย่างเช่น ฉีดเข้าเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ก็อาจจะเสียได้นะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์อาจจะประมวลค่าผิดนะครับ หรือว่าฉีดเข้ากล่องกล่องพังพวกนี้นะครับ นะครับ เราก็ล้างนะครับ เท่าที่ นะครับ เราล้างได้นะครับ นะครับ ส่วนมากเราขี่รถเราก็ไม่ค่อยจะได้ล้างห้องเครื่องสักเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สภาพนะครับ ก็รอลูกค้ามานะครับ เราถึงที่พิมายเรียบร้อยนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วย ถ้าหารถใช้งานรถดีๆสวยๆนะครับ รถมือสองลองคิดถึงรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ